สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานมากีต้านะครับ ทีมช่างเทคนิคนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัว DCE090 นะครับตัวนี้ นะครับลักษณะในการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ 18 โวลต์ทั้งหมด 2 ก้อนนะครับ ก็จะรวมกันเป็น 36 โวลต์ลักษณะในการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็จะสามารถ ต่อน้ำได้นะครับ ต่อในที่นี้ก็เพื่อทำให้ตัดง่ายมากยิ่งขึ้น รวมถึงลดปริมาณฝุ่นที่เราตัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับออกแบบมา เพื่อทำการตัดในพื้นที่สูงแนวตั้ง หรือว่าแนวตั้งหรือแนวนอนอะไรประมาณนี้ได้หมดนะครับ เนื่องจากน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับตัวนี้ลักษณะในการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็แค่เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ของเรานะครับ ใส่เข้าไป ตัวไฟนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เอาไว้ลักษณะในการที่เราเข้าไปตัดตามซอกตามมุม เพราะว่าส่วนใหญ่งานก่อสร้างเนี่ยไฟยังเดินเข้ามาไม่เสร็จ ก็จะต้องมีไฟตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะช่วยทำการทำงานเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเช็คแบตตัวนี้นะครับ ก็จะมีโชว์ลักษณะในการที่เราตัดไปเนี่ยว่าแบตปริมาณที่เราใช้ไปแรงโหลดเท่าไหร่ลดไปเท่าไหร่